ขั้นตอนเอียบปลาครับท่านผู้ชม เอียบปลา เอียบไปย่างครับ พอข้าวสุกก็ย่าง คนดัง ย้าวคนดัง ดังแล้วครับ ดังไฟ ขึ้น อุ่นข้าวปิ้งปลา ได้ปลามาแต่ไส
ใช่ หมอแล้วพาไป ย่างไข่มา
ได้บ่ ได้หลายบ่
สี่ห้าตัว
กางไข่ในสระนะ
คลองพุ้นเอาไปกางคลอง
บักฮุ่งต้นนี้กรอบบ่นี่
บ่
บ่ตำกินจักเทื่อ
มันหยาบ กูไปกินสองสามมันหยาบเลยวะ
ตัดทิ้งโลดเนี่ย
ไว้กินสุกมันบ่เห็นหึงเสีย
ไว้กินสุก เอ้า <laughs> ไอ้ตัวนี้มันนอนอยู่ในห้องน้ำนี่ติ โอ้ย เย็นหลาย มีคนสนใจอยู่เด้คนหนึ่ง
สนใจหยัง
สนใจเจ้าเนี่ย อยู่ในยูทูบ
ใช่
บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าโพสต์ลงไปว่า ย้าวหนุ่มโสด บ้านก็มีอยู่ บอกอย่างมัน มีเนื้อที่ 30 ไร่ สนใจติดต่อ นั่นเขาบอกว่าสนใจว่าซั่น
ลงไปบอกว่า
<laughs> อีหลีนั่นหวา โทรศัพท์ก็บ่มีเล่น
บ่
อิหยังนั่น เคียงอิหยังนั่น
เครื่องถึงเครื่องของง่าย
ใช้ชีวิตไปเหมาะๆแมะๆ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ
ฮะ
ใช้ชีวิตไปเหมาะๆแมะๆ มื้อแต่ละเว็น
พอมุมมื้อ
พอมุมมื้อ
ได้อยู่ไปไหนแต่ละมื้อ
ย้าวผู้ไม่มีโซเชียลครับ บ่มีโทรศัพท์ โทรทัศน์ก็ฮ้าง บ่ได้เบิ่ง คนบ่อย่างมัน
โอ้ มันค้างอย่างนี้ครับ
หาปลา หาเห็ด โอ้ หน้าเห็ดได้มื้อละ 500-600 พุ้นเด้ครับท่านผู้ชม ได้มื้อละ 500-600 พุ้นเด้ เลี้ยงหมาไว้สองตัว ตัวผู้หมดแล้ววะ แม่นบ่ ยามนั้นละเห่า ชีวิตประจำวัน อัปเดตเรื่อยๆ เดี๋ยวจิสร้างให้ดัง อย่างน้อยดังแล้ว FC หลายแล้วบัดนี้ จานบั่มก็ไปอยู่ใดจานบั่ม
อยากว่าบ่เห็น
บ่เห็นนี่แหละ
หน้าโดน
หน้าโดนเด้
กระเป๋า
ช่วงนี้คือบ่เห็นดื่ม 40 ดีกรีช่วงนี้
กินซุมื้อเลย
เด้
เออ ไม่ได้ขวด
<laughs> บ่เห็นมีหมู่ คือบ่มีหมู่จั่งใด
แล้วก็จะซื้อมากินคนเดียว แล้วก็ มันก็โดนละกู นี่เด้ปลาไปกลางกันเรามา
โอ้นึ่งข้าวใหม่เลยตัวนี้ โอ้ปิ้ง
อืม
ส่ำนี้ก็อิ่ม
ปิ้งก็ตำส้มมาแล้วบอกหง
บักหุ่งก็อยู่นี่ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว วันอาทิตย์หน้าไปฮอดสุดพู้นเด้นี่ที่หลังบ้านนี่ นี่ที่หน้าบ้าน คนโสดคนโสด อยู่เมาะๆแมะๆไปชีวิต อิสระหนุ่มโสด หาเงินได้มื้อละ400-500ต่อมื้อนะครับบ่ธรรมดาเดะ ตกเดือนหนึ่งก็15,000พู้นเดะ แต่ว่าลงขวดหมดว่ะ <laughs> ขวดอยู่นี่บักอย่างหลายเดะ หายหมดแล้ว
ทำไมก็อยู่ได้เลย
จักปีแล้วนี่40กว่าแล้ว
ใช่
เจ้า
42
42
42ปี
โอ้
ต้นกล้วย
ใช้ชีวิตมาบุบันกันตัวนี้ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับตอนสภาพยังดีอยู่ <laughs> อีกจักอีกเห็นเดี๋ยวเห็นตอนแปลงร่างสิถ่ายให้เบิ่ง คนแปลงร่าง ตอนนี้อั่นสภาพดีอยู่เดะนี่เดี๋ยวอีกจักหน่อยคนแปลงร่างเดะ นึ่งข้าวนึ่งข้าวใช้ชีวิต อยู่บ้านนอก บ่รู้จักโหนกระแสบ่รู้จัก TikTok บ่รู้จัก Facebook LINE ก็บ่มี คันมีโทรศัพท์คือสิดีเนาะเบิ่ง YouTube เล่นเน็ต
มีอะไรก็คือเก่าเดี๋ยวมาในห้างจุกเสื่อนเมาเหล้าโต๊ะ
<laughs> ฮ้างฮอดรถ
อืม
ซื้อมาเครื่องละ3-4,000ก็ เบิด ปาดบักหุ่งพร้อมตำแล้วบัดนี้
อืม
ผ่าไว้เพียงเดียว อีกเพียงเอาไว้อีก
กินบ่เบิดหลาย
เฮ็ดจั่งใดมันบ่เน่า ตู้เย็นก็บ่มีแช่อีก
มื้ออื่นก็ตำอีก มื้ออื่นน่ะ เอาขึ้นเนี่ย แจ้งตำรวจไว้ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวไปตีเขาบ่ถามหน้าถามหลัง ว่าเขาเอาตำรวจมาจับเจ้าของมัน
อยู่ง่ายกินง่ายครับ ใส่ข้าว ไหนไม้ใส่
บ่มีแล้วมันจะสอน
ใส่กล่องเลยติ
อืม
ข้อยก็จั่งซั้นคือกัน
ข้อยเอาสอน
ว่ามันสิเซาร้อน
เขาไม่ บ่ฟุกกับเขาจักเที่ยซื้อไว้ก็บ่ถูก โอ้โถ
คันถูกก็รวยแหล้ว
เอานักหนามันถึงที่สอง
เป็นเศรษฐีเหย้า
อันถึงที่สองอันคืออันปลาไหลแล้วมึงเอ้ย
เรียบร้อย
คักเลยแหละ
เงินหมดก่อน
ใส่หัวแล้วก็หน่อย
<laughs> ลงขวดหมด
โอ้โดกินหวดเบิด หลวง หลวงบ่แห้ง
ทำการย่างปลาครับบัดนี้ ย่างปลาย่างปลา ปลาไปกลางค่ายมา อุ่นข้าวแล้ว อีกจักหน่อยก็สิตำส้มตั่วบัดนี้ อยู่เมาะๆแมะๆใช้ชีวิตไป บ่ได้เดือดร้อนไผบ่ได้ สร้างความเดือดร้อนให้ไผครับ ใช้ชีวิตไป หน้าปลาก็หาปลาขาย หน้าเห็ดก็หาเห็ดขาย อีกจักหน่อยไต่แมงอีนูนตั่วนี้ ไต่แมงอีนูนขาย เฉลี่ยตกมื้อละ500พู้นเดะครับท่านผู้ชม
ไป
ไฟแรงโพดนะเอาออก นี่ล่ะ ลูกเมียก็บ่มีบ่มีภาระ นี่แหละครับอยู่ชีวิตเป็นโสดนี่แหละลูกเมียบ่มีบ่มีภาระดี
ยากเจ้าของ
บ่ต้องแบกความหวัง บ่ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ว่ามันก็ได้อย่างเสียอย่าง
มันก็ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง
ยามเจ็บป่วยนี่แหละบ่มีคนมาเบิ่ง นอกจากพี่น้อง
เดี๋ยวลวดมามัด
ลวดมามัดฝ้ายนี่
มันปิ้งดูหลายบ่ได้อัน
ไฟแรงโพดแล้วมันลน ให้มันเป็นถ่าน
บ่ได้เป็นคัน
ดึงออกให้มันเป็นถ่าน นี่แหล้ว แต่คันอั่นมีโทรศัพท์เราก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์นี่นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตไป สมัยแต่กี้
พอได้แก้เซ็งไหม
ว่าสมัยแต่กี้บ่ทันได้มีเน็ตเดะ มันได้เข้าบ่ถึงฮอดซุมื้อนี้เดะ พากันเฮ็ดหยัง ไปหาหมู่ นั่งเล่น
แม่น ซุมื้อนี้อัดเรือนไผเรือนมันนั่งกบอยู่โทรศัพท์เนี่ย
เว้า แม่น ไปหาหมู่ออกไปหาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน เฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน ซุมื้อนี้แยกย้ายไผแยกย้ายมัน พักเรียนเข้าห้อง เบิ่งโทรศัพท์
เมืองข่าวเมืองข่าวเมืองหยังไป
เบิ่งคอนเทนต์ แต่กี้มันบ่ทันได้เข้าถึงหลายปานนี้ เกมก็บ่ทันมีหลาย เกมก็อยู่ในร้านเกม
ซุมื้อนี้มันเบิ่งในโทรศัพท์อย่างเดียวแล้ว
แม่น
เด็กน้อยซุมื้อบ่ไผสนใจแล้ว เข้าโทรศัพท์เกะอักห้องนั่งเบิ่งอย่างเดียว เอิ้นกินข้าวแล้วแล้ว
ในแอปพลิเคชันมันมีหมดแล้วเนาะเกมซุมื้อนี้ บ่ต้องไปหาเล่นสมัยแต่กี้นะ หลายคนก็ติดเกมบ่เข้าโรงเรียนจั่งซี้นะ โดดเรียนไปเล่นเกมจั่งซี้นะ
แม่นเลาะหาเข้าร้านเกมเบิด
เดี๋ยวนี้ร้านเกมเจ๊งหมด
คือจั่งไอ้มันออกเฮียนจักเที่ยบ่นั่นไอ้หยัง
นี่ครับกับข้าวแลงเสี่ยย้าว ปิ้งปลา ตำส้ม หากินไปมื้อมื้อ กินเบิดบ่ข้าว เอาไว้กินมื้อเช้าอีก
โอ้ไผมันสิเบิด หุงเทื่อละส่ำนี้เลยก็ให้สองตัวนี่
ให้หมาอีก
คนละพัน กินบ่เบิดดอกคนเดียว
มาเด้อผู้สาวคนไหนสนใจจะมาใช้ชีวิตนำย้าวหนุ่มโสด ติดเมาก็ไปได้ดีเลยเนาะ สุดยอดเลย
ไปมาเลิกเหล้าเลิกยา คนเมียเด้เมียเป็นอบต.อย่างดี
เข้าท่า สุดยอดเลย ดีแล้วแหละ
คน
ดีใจนำเลา
เขาไปมาคนไปมาได้ดีของเรา คนเราฉลาดคนฉลาด เว้าเป็นเนาะ
อีสานบ้านเรามันก็ส่ำนี้ล่ะครับท่านผู้ชม อีกใช้ชีวิตอีกมุมหนึ่งของโลกที่บ่ค่อยได้เห็นกัน คนต่างถิ่นใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจั่งซี้ล่ะครับ